<sighs> เอาล่ะ ไหนมาดูกันซิว่าเรามีอะไรบ้าง โอเค อืม
เฮ้ซูฉันขอเรียกให้เธอมาทำงานฝีมือที่เลิศที่สุดกัน แต่ไม่ต้องใช้ต้นแบบสักอัน
นี่แซม ฉันเหนื่อยนิดหน่อยนะ เธอก็รู้อีกอย่าง ฉันก็หิวซะจนไปทำงานฝีมืออะไรไม่ไหวแล้ว ถึงอย่างนั้นการทำอาหารก็ดีนะ และฉันก็อยากทำอยู่ด้วยสิ มาทำอะไรสักอย่างและอบเค้กแตงโมกันเถอะฮ่า
อ่าเธอพูดจริงปะเนี่ย
ทำไมจะไม่จริงล่ะ รสแตงโมเป็นรสโปรดของฉัน ส่วนเค้กก็ของโปรดของเธอ
แต่เวลาทำอาหารและฉันคือเมือกผู้ช่วย
ไอเดียเยี่ยมไปเลยไปเจอกันในครัวนะโย่ ไงทุกคน อย่างที่พวกคุณอาจจะเดาได้จากการแข่งแรปเล็กๆน้อยๆของเรา วันนี้เราจะทำเค้กแตงโมที่สุดยอดสุดๆกัน อืม แค่คิดถึงเค้กแตงโม น้ำลายฉันก็เริ่มส่อแล้ว
สวัสดีเพื่อนๆที่รักของกระผม และก็เหมือนทุกครั้งเราจะเริ่มกันที่แป้งเค้กเนาะ
ใช่ เราต้องเติมผงฟูและเกลือลงในแป้ง และผสมให้เข้ากันดี แซมมี่ นี่จะเป็นงานของเธอนะ
พร้อมลุยเลยซูซี่
ระหว่างนี้เราจะทำส่วนผสมอีกอย่างหนึ่ง นำเนยที่เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องมาจำนวนหนึ่ง เติมน้ำมันพืชลงไปครึ่งถ้วย เยี่ยม น้ำตาลอีกสองถ้วยนะ หนึ่ง แล้วก็สอง ได้แล้ว และเจลาตินกลิ่นแตงโมที่น่าอัศจรรย์นี้
กลิ่นมันน่าร้อนเลย ทุกคน เวลาที่พวกคุณใช้เครื่องครัวในบ้าน พวกคุณควรขอให้ผู้ใหญ่ช่วยนะ
ตอนนี้เราต้องเติมไข่สามใบลงในส่วนผสม ใส่ทีละใบนะ ทุกคนคะ ถ้าพวกคุณชอบการทำอาหารเหมือนที่เราชอบ บนช่องของเรายังมีวิดีโอเกี่ยวกับการทำอาหารอีกมากมายเลยนะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดสูตรอร่อยๆที่จะมีมาเพิ่มอีกเรื่อยๆ
แล้วก็มาถึงไข่ใบที่สามแล้ว ผสมต่อด้วยนะ มาดูความข้นที่ได้นี่สิ
กลิ่นหอมอะไรอย่างนี้ เอาซูนี่ของเธอเหรอ
<laughs> ใช่ นี่คือกลิ่นวานิลาของโปรดของฉันไง เราจะผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันดีอีกครั้ง
แตงโมกับวานิลาน่าสนใจนี่
ตอนนี้เราจะผสมส่วนผสมแห้งของเราเข้ากับแป้งเค้กกันนะ แบบนี้ เราต้องผสมไปเรื่อยๆ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวแป้งจับเป็นก้อน
กดไลค์ให้ซูนักผสมของเราหน่อยสิทุกคน
อืม ฉันเติม buttermilk สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรในนี้แล้วนะ แต่ฉันไม่ชอบโทนสีของแป้งเค้กนี้เลย ฮึบ ดีขึ้นแล้ว
เธอคิดยังไงกับเจ้านี่ล่ะซูซี
<laughs> นี่แหละที่เราต้องการเลยแซมมี่ สีแดง ทำได้ดีมากเลยจ้า มาเติมสีผสมอาหารลงไปตรงนี้กันนิดนึงนะ และผสมให้เข้ากันดี ตอนนี้เราจะเติมสีชมพูลงไปหน่อย เพื่อให้แป้งออกมาดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น เอาละนะ ทุกคนคะ พวกคุณต้องเติมสีผสมอาหารสีแดง ชมพู และสีเบอร์กันดี้ลงไป เพื่อให้ได้โทนสีของแตงโมที่สมบูรณ์แบบนะ
ว้าว ฉันชอบสีที่ได้นี้จริงๆ แล้วพวกคุณล่ะทุกคน กดไลค์ให้เราด้วยนะ
โอเค เราจะมีชั้นเค้กฟองน้ำสี่ชั้นนะ ดังนั้นเราต้องแบ่งเค้กออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน
เคล็ดลับฉบับรวบรัดจากเชฟซามูเอล ฉีดสเปรย์ทำอาหารที่ป้องกันไม่ให้เค้กติดลงบนพิมพ์อบเค้ก
<laughs> เยี่ยมเลย ตอนนี้ก็จะไม่มีอะไรติดถาดพิมพ์อบแล้ว และนี่ก็คือเค้กฟองน้ำชั้นแรกในอนาคตของเรา ว้าว เยี่ยมไปเลย
ว้าว น่าพิศวงสุดๆ ฉันนั่งดูนี่ได้ทั้งวันเลย เออ เธอทำอะไรอยู่น่ะ
เม็ดแตงโมนะสิ ตอนนี้เราจะอบแป้งเค้กในเตาราว สามสิบ นาทีที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะ
ทุกคนระหว่างที่เรากำลังรอ นี่คือเกร็ดที่น่ารู้เกี่ยวกับแตงโมนะ พวกคุณรู้หรือไม่ว่าแตงโมเป็นทั้งผักและผลไม้ พวกมันเติบโตเหมือนผลไม้คือจากดอกแต่อยู่ในตระกูลเดียวกับแตงกวาและฟักทอง และนี่คือเกร็ดอีกอย่าง วันที่สามสิงหาคมเป็นวันแตงโมแห่งชาติแหละ แล้วแตงโมก็เป็นผลไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ทางการของรัฐโอคลาโฮมาด้วย
แตงโมอาจจะมีหลายแบบได้ ทั้งแบบมีเมล็ดและไร้เมล็ด แบบใหญ่และแบบเล็กสุดๆ ทั้งหมดทั้งสิ้นมีแตงโมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย สายพันธุ์
ฉันคิดว่าวันนี้เราจะได้เพิ่มอีกชนิดลงไปในรายการแล้ว
<laughs> โถแซมมี่
เธอรู้ไหมว่าฉันอยากชิมชนิดไหนที่สุด แตงโมแบบสี่เหลี่ยมไง
โอ้ใช่แล้ว ชาวสวนชาวญี่ปุ่นเป็นคนปลูกมันขึ้นมา ฉันก็อยากชิมแตงโมพันธุ์นี้เหมือนกันนะ อู้เสียงเตาแน่
โอ้ตื่นเต้นจัง เราจะทำเค้กของเราเสร็จในอีกไม่ช้าแล้ว
ทุกคนเค้กฟองน้ำของเราพร้อมแล้วนะคะ และระหว่างที่รอให้เย็นลงเราจะมาเตรียม frosting กัน ตรงนี้ฉันผสมไข่ขาว น้ำตาลไอซิ่ง เกลือ เนย และวานิลาไว้แล้ว
ดังนั้นนี่ก็คือครีมเนยแบบพื้นฐานสินะ เข้าใจแล้ว แต่แบบนี้จะทำให้เค้กของเราดูเหมือนแตงโมได้ยังไงอะ
ให้เวลาฉันแป๊บนึงนะ แล้วเธอก็จะได้เห็น ฮึบ เยี่ยม เราแบ่ง frosty ของเราออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน เราจะเก็บส่วนหนึ่งไว้ก่อน และอีกส่วนหนึ่งเราจะผสมสีลงไป
การทำให้ครีมเค้กดูสว่างสดใสให้เข้าตัวเค้กฟองน้ำนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆ
เติมสีทั้งหมดที่จำเป็นต้องใช้ลงไป จนกว่าคุณจะได้โทนสีที่สมบูรณ์แบบนะ
เร็วเข้าสู่มาเริ่มทำเค้กของเรากัน
<laughs> ได้เลย ทุกคนพวกคุณควรใช้แท่นหมุนเค้กในขั้นตอนนี้นะ เพื่อให้ปาด frosting ทั่วทั้งก้อนในระดับเท่าๆกันได้ แต่ก่อนอื่นเราต้องเรียงชั้นเค้กฟองน้ำของเราด้วยครีมเนยสีแดงที่งดงามและน่าอร่อยนี้ก่อน ลงมือกันเลย <laughs> ขั้นตอนนี้ออกจะเป็นการทำสมาธิอยู่เหมือนกัน เหมือนการระบายสีเลย
อย่าลืมนะว่าเค้กฟองน้ำทั้งสี่ชิ้นควรจะต้องมีครีมเค้กในปริมาณเท่าๆกัน ฉันพูดถูกไหมซูซี่
ถูกต้องที่สุด ตอนนี้เราจะโรยช็อกโกแลตชิพขนาดเล็กให้กระจายอยู่ด้านบนสุดของหน้านะ ออกมาแบบนี้ และวางเค้กชั้นที่สองลงไป นี่ไงยอดเยี่ยมเลย
ซูซี่ ฉันขอช่วยทำชั้นที่เหลือได้ไหม
แน่นอนจ้า แต่ทิ้งชั้นบนสุดไว้ก่อนโดยไม่ต้องปาดหน้านะ
เสร็จแล้วนะซู
ไหนมาดูหน่อย อ่าฮะ สมบูรณ์แบบไปเลยแซมมี่ ตอนนี้นะทุกคนดูใกล้ๆ นี่คือสาเหตุที่แท่นหมุนเค้กคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับการทำงานชิ้นนี้นะ แล้วก็เช่นเดียวกับถุงบีบครีมด้วย <laughs> มาทำกันต่อเถอะ
ซูเค้กออกมาสุดยอดมากเลย
ทุกคนระวังมากๆและตั้งใจดูให้ดีๆเลยนะ ส่วนสีแดงของเค้กของเราไม่ควรจะโผล่ออกมานอกครีม แบบนี้เราต้องทำให้แน่ใจว่า frosting เค้กแน่นพอ โดยนำไปใส่ไว้ในตู้เย็นสัก สามสิบ นาทีกัน เรียบร้อยแล้วทุกคน ตอนนี้ frosting เค้กแน่นดีแล้ว ตอนนี้เราก็มาทำส่วนบนต่อได้ เราจะบีบหน้าเค้กแบบที่ผสมสีแล้วลงไปที่ชั้นด้านบนสุด แบบนี้นะ คราวนี้เราจะปาดให้เรียบเสมอกันทั่วทั้งหน้า
เออซูฉันคิดว่านี่ของเธอนะ
โอ้นี่ล่ะสิ่งที่ฉันอยากได้อยู่เลย ขอบใจจ้า
ยินดีช่วยเหลือ เย้ ในที่สุดฉันก็จะได้หม่ำแล้ว
โอ้รอก่อนแซมมี่
คราวนี้อะไรอีกล่ะ
เรายังไม่เสร็จนะ ส่วนสุดท้ายของวันนี้ ลายแถบของแตงโม ทุกคนสวมถุงมือด้วยนะ เว้นแต่คุณอยากจะให้คนอื่นๆกลัวนิ้วสีเขียวของคุณ <laughs>
ใช่เลย เธอจะกลายเป็นเหมือนเดอะฮัลค์เลยแหละว้า
เราจะใช้ฟองน้ำธรรมชาติเพื่อลงสีบนเค้กแบบนี้นะ ดูกันให้ดีๆล่ะ มาเริ่มที่แถบสีเขียวกันก่อน เราจะทำแบบนี้นะ ถ้าพวกคุณเห็นสีชมพูแลบออกมานิดหน่อย ไม่ต้องกังวลไป เดี๋ยวสีเขียวก็ช่วยปิดให้หมดเอง
ทุกคน พวกคุณขอให้ผู้ใหญ่ช่วยคุณในขั้นตอนนี้ได้นะ ทำด้วยกันจะยิ่งสนุก
พูดถูกเลยแซมมี่ พอพวกคุณทำสีเขียวเสร็จเรียบร้อยก็ใช้ฟองน้ำอีกชิ้นทำสีเหลือง
เออซูฉันคิดว่านี่มันยังดูไม่เหมือนแตงโมเท่าไหร่เลยอ่ะ
เดี๋ยวสิแซมมี่ทำไมเธอถึงใจร้อนอยู่เรื่อยเลยนะให้เวลาอีกสักหน่อยนะแล้วดูนี่ <laughs> เป็นไงคราวนี้เธอจะว่ายังไงบ้างแซมมี่
ออกมาอย่างที่คิดเลย
เราเกือบถึงเส้นชัยแล้วนะทุกคนมาใช้เวทมนต์สักหน่อยกัน เอาแล้วนะ ตัดกันเลย
ทุกคนระวังเวลาใช้มีดด้วยนะ
แซมมี่พูดถูกพวกคุณควรขอให้ผู้ใหญ่ช่วยดีกว่านะคะฮึบได้แล้วระวังนะ ว้าวยอดเยี่ยมแซมมี่ชิ้นนี้ให้เธอนะ
ในที่สุดฉันก็จะได้ลองชิมแล้ว ทุกคนนี่มันสุดยอดไปเลย
ทุกคนฉันหวังจริงๆว่าพวกคุณจะชอบวิดีโอนี้นะกดไลค์ให้เราหน่อยโอ้และต้องไปลองทำเค้กนี้ที่บ้านกันด้วยนะคะบาย
ไว้พบกันใหม่